นี่นะครับนอกจากมารีวิวคันนี้มาแจ้งข่าวสารเรื่องของราคารถมือสองที่จะอัปเดตให้ฟังนะครับแต่ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่น หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด ผมรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยสปอตเมนอาร์คต่างๆภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้ไมล์แค่ เก้าหมื่น ได้ปี สิบแปด นะคันนี้ ทุกจุดเดิมแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตตามซอกต่างๆนะครับเฉดคานหน้าคานหม้อน้ำนะครับต่างๆเดิมทุกจุดสติ๊กเกอร์ทุกจุดอยู่ครบนะครับใครกำลังมองหา Altis สักคันนะครับผมแนะนำคันนี้นะไมล์เก้าหมื่นยังมีสองคันนะครับอัปเดตก่อนที่ราคารถมือสองจะปรับขึ้นคลิปนี้มีข่าวสารให้ฟังนะครับดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis มือสองทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีคลังรถ Altis มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับมีให้พี่เลือกชมเลือกใช้มากกว่าสี่ร้อยคันเฉพาะ Altis เนี่ยมีมาสัก ห้าสิบถึงหกสิบ คัน ทยอยติดจองไปเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวสารมาแจ้งนะครับเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับฝ่ายจัดซื้อแล้วก็ได้คุยกับผู้บริหารนะครับของธนาคารกรุงศรีอ่ะเริ่มที่ฝ่ายจัดซื้อผมก่อนเขาบอกว่าตอนเนี้ยรถที่เราจะไปรับเข้ามาเนี่ยครับราคามันดีดสูงขึ้นไปนะครับล็อตเนี่ยล็อตปตทเนี่ยที่เข้ามาสามสิบกว่าคันเนี่ยถือว่าได้ราคาที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า ราคามันขยับขึ้นมานะต้องบอกเลยว่าที่เราไปรับมาเนี่ยตอนเนี้ยมันใกล้ๆกับที่เราขายแล้วนะแต่เราขายแบบปรับสภาพพร้อมใช้นะครับราคามันดีขึ้นมาพอสมควรดังนั้นล็อตนี้นะครับยังมีอยู่ประมาณสัก สี่ห้า คันนะครับซื้อได้ซื้อต้องบอกงี้นะครับซื้อได้ซื้อเพราะว่าสามสิบคันเนี่ยเหลือเหลือแค่ สี่ห้า คันแล้วล็อตใหม่เข้ามาราคามันขยับ ดังนั้นรถล็อตเนี่ยล็อตของเมื่อเดือนที่แล้วครับเดือนอของเดือนกุมภาเนี่ยครับต้นต้นเดือนที่มันเข้ามาเนี่ย คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับอย่างคันนี้นะครับไมล์แค่ เก้าหมื่น ราคาสี่หนึ่งเก้า ถ้าล็อตใหม่เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเราจะขายได้ไหมนะถ้าเราขายเราก็ต้องขายประมาณสักสี่สามเก้าไมล์ประมาณเนี้ยไมล์ประมาณสัก เก้าหมื่น นะครับก็เลยแนะนำพี่ๆนะครับใครซื้อได้ซื้อนะล็อตนี้ยังมี สี่ห้า คันทักมานะครับราคาสามเก้าเก้ามีสามหกเก้ามีนะครับสี่หนึ่งเก้ามีสี่ศูนย์เก้ามีและสี่สองเก้ามีคันสุดท้ายนะอยากได้ไมล์น้อยมีมีไมล์แปดหมื่นนะครับไมล์เก้าหมื่นมีสองคันนะครับทะเบียนหกสิบเอ็ดเนี่ยแหละแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดสามนะครับไมล์เก้าหมื่นห้ากับเก้าหมื่นหกพันนะครับราคาสี่หนึ่งเก้าเท่ากันเลยแล้วก็ไมล์แสนสามเนี่ยราคาสามเก้าเก้า ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งเนี่ยราคาสี่ศูนย์เก้านะครับยังมีอยู่นะประมาณ สี่ห้า คันนี้หมดแล้วล็อตหน้าราคาขยับนะครับอ่ะสนใจ Altis นะนึกถึงผมนะครับเป็ก Altis มือสองนะครับช่องเดียวครบจบเลยรีวิว Altis ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้อัปเดตกันทุกวันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่าง อ่าผมมีลูกค้าที่จองรถกับผมเข้ามานะตอนแรกเขามีแผนจะใช้รถนะครับประมาณสัก เมษานะที่เขาบอกเขาบอกเขาแชทไลน์มาบอกนะว่ามีแผนจะออกหลังสงกรานต์แต่ฝ่าย marketing ของกรุงศรีออโต้เนี่ยเขาทำงานที่กรุงศรีนะครับ เขาบอกว่าราคารถจะขยับในเดือนมีนานะครับจนถึงเมษาเลยเขาก็เลยตัดสินใจจองมาก่อนนะครับเขาจองเป็นตัว new นะปีปีสิบเก้านะครับไมล์สี่หมื่นนะครับที่เพิ่งลงคลิปไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับเขาจองคันนั้นมาเพราะว่าเขารู้มาว่าราคารถมันจะปรับขึ้นนะครับดังนั้น ก่อนที่จะไปรีวิวคันนี้นะ แจ้งข่าวสารก่อนนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปเริ่มรีวิวที่คันนี้กันก่อนนะครับ คันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด นะครับ ล็อตนี้ผลิตปลายปี คันนี้รู้สึกจะผลิตเดือนตุลาปี สิบแปด นะครับ รถปลดประจำการ ห้า ปีนะครับ เปลี่ยน ของปตทนะครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะ ที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้ทุกระยะนะครับอ่ะถ้าสนใจก็ติดต่อหาผมนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง อ่ะเราไปเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าแบบนี้เป็นโฉมแบบสปอร์ตเรารู้กันอยู่แล้วเนาะกระจังหน้าแบบนี้นะเป็นตัว minor change นะครับตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ถึง สิบแปด นะครับอ่าสิบเก้า ต้นปีประมาณนี้นะ ทะเบียนได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ ไม่ได้คืนป้ายแต่อย่างใด สามกลหกสิบเอ็ด ทะเบียนสวยๆจำง่ายๆนะครับ กระจังหน้าแบบโครเมียม โคมไฟ multi-reflector นะครับ แล้วก็มีโคมไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มีไฟ daylight ด้วยนะ เป็นโฉมแรกนะครับของ หนึ่งจุดหก จี ที่มี daylight กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีสีดำคาดจากซ้ายไปขวานะ ดูเป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ลืมไปเลยนะครับว่า Toyota Corolla Altis ดูโบราณดูเทอะทะ อันนี้นะครับปรับสภาพให้นะครับ เป็นรถพร้อมใช้ด้วยนะ แล้วก็เป็นรถ gen ที่ต้องบอกว่ายอดนิยมนะ อันดับต้นๆ สามเหลี่ยมคมนะครับ ฝากระโปรงนะสวยๆนะครับ คันนี้กระจกเดิมแท้ Toyota ด้วยนะครับ กระจกเดิมดียังไงนะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นโฉมเนี่ยปี สิบแปด เป็นต้นไปนะครับ <coughs> จะได้เป็นกระจก สอง ชั้นนะ acoustic glass นะครับ จะลดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีกว่านะครับ ดังนั้น จะเลือกซื้อนะโฉมนี้นะ แนะนำต้องเลือกกระจกที่มันเป็นของเดิมของแท้จะดีกว่ากระจกเปลี่ยนนะครับ อ่ะนี่ครับแล้วก็ด้านข้างนะครับโป่งซุ้มล้อนะครับ แนบชิดสนิทแบบนี้ รถสวยๆนะ ได้ยางของกู๊ดเยียร์ปี ยี่สิบสอง นะครับใช้งานต่อได้อีกยาวเลย ตัวดิสเบรกนะครับทั้ง สี่ ล้อแล้วนะ เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ล้อแม็ก สิบหก นิ้วดำเงาปัดโครเมียมนะ ยางเราไม่ได้เอายางยี่ห้อไก่กาให้นะครับ อันนี้ของกู๊ดเยียร์นะ ส่วนใหญ่จะเป็นดันลอปก็มีกู๊ดเยียร์บ้างมิชลินบ้างนะครับ แล้วแต่หน่วยงานที่เขาเปลี่ยนอ่ะนี่ครับกระจกพับข้างและปรับไฟฟ้าเป็นแบบออโต้นะครับ เรากดล็อกรถนะครับพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกางออกเองมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวอยากให้ดูนะครับสันเหลี่ยมคมนะของตัวด้านประตูนะครับนี่เหลี่ยมบนเหลี่ยมล่างนะสวยๆเลยนะครับใครกำลังมองหาอยู่นะไมล์เก้าหมื่นมีอีกสองคันสุดท้ายเท่านั้นนะหมดแล้วหมดเลยนะครับล็อตหน้าราคามันจะอาจน่าจะขยับขึ้นแหละนะครับ เพราะว่าอันนี้จากทั้ง ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ อายุงานที่เพชรยนต์เนี่ยอายุงานประมาณ ยี่สิบ ปีนะสิบแปด สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปีประมาณนี้นะชื่อพี่ตั้มนะครับ แล้วก็คุยกับทางผู้บริหารของกรุงศรีนะครับ ที่เขามาซื้อรถให้น้องให้น้องสาวนะครับ ก็เขาก็บอกมาเหมือนกันว่าเดี๋ยวเดือนหน้ารถราคารถมือสองจะขยับขึ้นนะเขามันมันลงแค่ประมาณนี้แหละ มกรากุมภานะ มีนาเมษามันจะปรับขึ้นนะ ผมก็เลยแนะนำว่าใครต้องการใช้รถนะ ช่วงนี้นะ ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เดี๋ยวผมส่งรูปรถนะครับ ส่งรายละเอียดต่างๆให้นะครับ ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซื้อกับผม ครบจบแน่นอนนะครับ ให้คำแนะนำปรึกษาที่ดีที่สุดสำหรับ Altis นะครับ รีวิวมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คันนะครับ ขายมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อย กว่าคันอ่ะมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ light guide นะ ถ้าเปิดไฟเข้ามาเนี่ยสวยเลยนะ เป็น แอล อี ดี เข้มๆ โลโก้ต่างๆ โลโก้โคโรล่านะครับ โลโก้ หนึ่งจุดหก จี อยู่ครบๆเลย ทะเบียนได้ทะเบียนนี้นะครับ สามกลหกสิบเอ็ด มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยให้แล้วนะครับ โครเมียมก็ลากยาวนะจากซ้ายตัดไปขวาเลย ประตูท้ายนะเป็นเปิดแบบล็อกไฟฟ้านะ แต่ไม่ใช่อัตโนมัตินะ แต่สามารถกดล็อกไฟฟ้าได้นะครับ ท้ายเนี่ยเปิดได้ สาม จุดเลย จากรีโมทนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะ แล้วก็ที่สลักในตัวรถ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลัก โครงสร้างเดิมของตัว หกสิบเอ็ด นี้นะครับ ทะเบียน หกสิบเอ็ด นะ หัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับนะซีลซิลิโคน สปอนเมนอาร์ค ไฟท้ายของแท้ของเดิม ถ้าเปลี่ยนโดนชนแตกมาจะเป็น ที วาย ซี นะครับ แต่ว่ารถเกรด A เนี่ยส่วนใหญ่มันไม่มีชนแตกอยู่แล้วนะครับ เราเอ่อเอาหัวหัวมาก่อนนะ คัดรถคุณภาพเกรด A มาก่อน มันจะมีเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D นะครับเพชรยนต์เราแค่เกรด A เข้ามานะครับปงตรงนี้นะครับรูระบายอากาศต่างๆ เวลาขึ้นรูปเหล็กไม่มีโป๊ะไม่มีทำใหม่ ไฟท้ายแท้เดิมทั้งสองฝั่งด้านบนนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะเลยนะครับสำหรับตัวน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะสปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับไฟท้ายแท้เดิมไทยโคอิโตะแบบนี้ ด้านหลังคันหลังตรงๆนะ ข้างในพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านแบบนี้ สวยซื้อได้นะคันนี้ผมฟันธงนะครับสนใจอัลติสมือสองนะครับ ถ้าติดต่อจากส่วนกลางนะเขาจะ random sale ให้ แต่ถ้าโทรหาผมคุณได้คุยกับผมแน่ๆนะครับ ทุกคันนะครับผมไม่ได้ส่งรูปให้ดูนะ ผมจะใส่รายละเอียดอื่นๆนะ เช่น คันนี้กระจกแท้รอบคันครับ ซื้อได้ครับ แต่ถ้าให้คนที่เขาส่งแค่รูปดูอ่ะคุณจะไม่เห็นรายละเอียดที่มันเจาะลึกนะครับ อยากดู Altis แบบเจาะลึกคันไหนซื้อได้ซื้อไม่ได้นะครับ อยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัด โทรหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ผมนะครับ และทีมงานนะด้วยคุณภาพนะ ขาย Altis มาเยอะที่สุดนะครับ สนใจติดต่อได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ นี่โป่งซุ้มล้อหลังนะครับ แนบชิดสนิทนะตัว body ต่างๆ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับ คันนี้รถสวยซื้อได้แน่นอนนะครับอ่ะใครกำลังมองหาอยู่โทรเข้ามาได้นะครับอ่ะมาดูด้านในครับ ด้านในสะอาดสะอ้านแล้วนะครับ คันนี้ปรับสภาพใกล้เสร็จถ้าถ้าสังเกตอยู่ฟิล์มมันใสมากนะครับ เพราะมันไม่มีฟิล์มนะต้องขออภัย เดี๋ยวติดให้นะครับ ถ้าจองคันนี้จัดผ่านเนี่ยผมติดฟิล์มให้ฟรีนะครับ เลือกความเข้มมาได้เลยนะภายในนะครับ ตรงนี้ก็สะอาดสะอ้านนะครับ เป็นสีเบจตัดดำนะครับ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์เก้าหมื่นห้าไมล์เก้าหมื่นราคาสี่หนึ่งเก้าเนี่ยมีสองคัน คันนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งคันทะเบียนหนึ่งหกเจ็ดสามนะครับสองคันที่ยังไม่ติดจองก็สามารถติดต่อหาผมได้นะ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะแน่นๆนะ เป็นเบาะหนังแล้วอ่ะเดี๋ยวเข้าไปรับชมภายในดีกว่า เดี๋ยวสตาร์ทได้พี่ดูด้วยนะ ได้ push start แบบนี้ <coughs> ชึ่งเดียวติดนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิม เก้าหมื่นห้าพัน ได้ push start กระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับ เปิดมาก็เสียงดังแอร์เย็นนะครับเพลง ขออนุญาตปิดก่อน อ่ะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะครับ แอร์นะครับ ปรับใช้หมุนมือง่ายๆแบบนี้ นี่ Power Outlet มีให้นะครับ ระบบการลื่นไถลอยู่จะอยู่ตรงนี้ เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ change แบบ Shiftronic ได้ กุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ เป็นเซ็นเซอร์นะ เปิดท้ายได้จากตรงนี้ด้วยนะ อ่ะ ด้านหน้านะครับสะอาดสะอ้านนะครับ สีเบจตัดกับสีดำเป็นวัสดุบุนุ่มแบบนี้ แอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบ เจ็ดใบตรงไหนบ้างนะ คู่หน้าที่เสา A นะครับ คู่หน้าแล้วก็ที่เสา A ที่ขาคนขับ ข้างหน้าห้า ข้างหลังสอง ที่เสา C คู่นะครับ อ่ะ เบาะสะอาดสะอ้านแน่นๆแบบนี้นะครับ ใครกำลังมองหา Altis นะครับไว้ใช้งานผมว่าคันนี้นะครับ รถสวยซื้อได้นะครับ มาเดี๋ยวไปรับชมทางด้านหลังก่อนไปรับชมทางด้านหลังให้ดูไฟท้ายก่อนที่บอกไปนะถ้าเปิดไฟท้ายจะได้เป็น light guide เข้มๆแบบนี้นะ ดูสวยนะครับ ดูโดดเด่นนะครับ เวลากลางคืนนี่ยิ่งเด่นอ่ะเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านนะครับ นี่นะครับรองรับ ISOFIX car seat เด็ก belt มีให้สามจุด เบาะตึงสะอาดสะอ้านแบบนี้นะ พวกนี้เป็นรถพวกผู้จัดการใช้นะครับ Altis นะครับ ก็นั่งขับขับคนเดียวนะครับ เบาะตึงๆ แน่น ๆ แบบนี้ใช้งานต่อสบายๆนะ ไม่มีขาดไม่มีลุ่ยนะครับอ่ะมองไปด้านหน้านะครับสะอาดสะอ้านเนาะที่สำคัญรถหน่วยงานนะ ข้อดีคือเขาห้ามเจิมนะครับนี่สะอาดสะอ้านเลยนะพรมเพดานสะอาดสะอ้านนะครับรถ อ่าแบบนี้เขาห้ามเจิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ สอง จุดกระเป๋าจิงโจ้ตึงๆนะครับ ไม่มีของเอามายัดให้มันย้วยนะครับ ด้านหลังนี่ที่บอกนะมีแอร์แบ็กหลังตรงนี้นะครับ นั่งสบายนะครับ ความปลอดภัยดีเยี่ยมนะ ผมนั่งแบบนี้นะนั่งสบายๆเข่าไม่ติดนะยืดขาได้แบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านเพดานก็โปร่งนะครับ นั่งสบายประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลต่อลิตร และที่สำคัญนะสำหรับโฉมนี้นะครับ ได้เรื่องของความอึดถึกทนนะครับ เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นี่ทนมากนะ ทนที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อะไหล่หาง่ายนะครับ ซ่อมเป็นทุกอู่อย่างแน่นอน ใครซ่อม Altis เครื่องยนต์นี้ไม่เป็นนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันมีมันเป็นเครื่องยนต์ที่มีเยอะที่สุดในประเทศแล้ว Vios ก็ Dual วี วี ที ไอ นะครับ Altis ก็ Dual วี วี ที ไอ อ่ะดูนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม คันนี้นะครับผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้ปี สิบแปด ปลายปีผลิตเดือนตุลา นี่ครับหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับน็อตซอกประตูไม่มีรอยแกะเลยนะ ไม่มีรอยสนิมอ่ะพวกไอ้พวกเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าคำเตือนการเติมลมยางนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆ อยู่ครบๆมาดูสปอตเม็ดอาร์กัน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะ ตามคอนเซปต์ช่องผมนะครับ ดู ช่องผมเนี่ยดูคลิปผมเนี่ยเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับ ดูให้ละเอียดแบบนี้นะครับ มาดูเองเนี่ยไม่ได้อาจจะดูไม่ละเอียดขนาดนี้ด้วยนะ นี่ผมแกะให้ดูละเอียดนะครับ ดูดูอยู่บ้านเหมือนมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย จุดสำคัญสำคัญนะ อันนี้รอยหนีบชุบเบาะสีห้ามพ่นทับ ห้ามโป๊ห้ามทำใหม่นะอันนี้เรียงกันสวยมากนะครับ ไม่มีตีลังกาไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน หลังคาล่ะไม่มีรอยบุบนะ เงาเงาแวบแวบแบบนี้นะครับ สนใจเอาติดมือสองนะ ติดต่อเป็กเท่านั้นนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไปติดต่อส่วนกลางเขาส่งให้คุณดูแต่รูปนะครับ รายละเอียดต่างๆ เขาไม่ได้ส่งให้นะครับ ผมเช็คให้นะ บางทีเนี่ยบางคันไม่ได้รีวิวนะครับ แต่ถ้าจะจองกับผม ผมจะเดินไปเช็คนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป สภาพล่าสุดถ่ายคลิปสภาพล่าสุดเช็คทุกส่วนที่ควรจะต้องมีนะครับให้ลูกค้าดู นะครับแต่ว่าถ้าดูแค่รูปจากส่วนกลางก็มันจะไม่ได้เห็นรายละเอียดนะให้ผมกรองให้ดีกว่านะไว้วางใจได้สบายใจได้ซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับซื้อกับบริษัทเพชรยนต์นะครับของเราเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเราไม่ได้ขายราคาถูกที่สุดแต่เราก็ไม่ได้ขายราคาแพงที่สุดจะอยู่ในเรทกลางๆแต่ลูกค้าได้เรทกลางๆแบบสบายใจเอาไปใช้งานต่อได้หลักสิบปีนะครับสบายๆเลยนะเพราะเราเอาคันรถแค่เกรด A เข้ามาปรับสภาพให้เป็นแบบพร้อมใช้นะมีเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องให้ก่อนปล่อยด้วยหัวน็อตคมๆเดิมๆเลยนี่ คมๆเดิมๆนะครับนี่ เดือนตุลานะครับปีสิบแปดแผ่นเพจเรียบๆนะมีสติ๊กเกอร์โตโยต้าแปะด้วยนะแบบนี้เขาไม่ให้งัดแงะออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดึงนี่สปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับคมๆแบบนี้นะครับรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองคันนี้ฟันธงรถสวยซื้อได้นะครับทะเบียนหกสิบเอ็ดแต่ถ้าอยากได้ไมล์ประมาณ เก้าหมื่น เนี่ยมีสองคันนะครับมีทะเบียนหกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดสาม add ไลน์มานะครับเดี๋ยวผม บอกให้ว่าคันไหนน่าซื้อกว่ากันนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ หรือ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างทางด้านหน้ากัน อ่าแล้วลืมบอกไปนะทุกคันนะครับเดี๋ยวผมให้ Apple Auction นะครับหรือว่าชิคนะครับมาตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุด สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดมีอะไรบ้าง บอดี้รอบคันแบบที่ผมเช็คนี่แหละ ภายในห้องโดยสารนะครับ เครื่องยนต์ไฟฟ้าระบบไฟฟ้าและที่สำคัญขาดไม่ได้คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ รีวิวให้ละเอียดนะครับแล้วก็มี บริษัทตรวจนอกนะครับมาตรวจให้อีกนะสบายใจได้ซื้อรถกับผมสบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับนี่หัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกับน็อตซอกแก้มภายใน นี่นะครับสปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับไฟหน้าแท้เดิมนะครับตาปั๊มต่างๆ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบๆแล้วก็วิธีเช็คนะครับว่าเครื่องข้างหน้าเนี่ยมันเดิมไหมนะเช็คก็เฉดหนึ่ง สอง สามนะสามชิ้นนี้ควรจะเป็นเฉดเดียวกันอันนี้เป็นเฉดเดียวกันแล้วไม่มีรอยแกะเลยนะครับแม้กระทั่งตรงนี้นะตรงนี้สำคัญนะครับถ้าโดนแกะเนี่ยมันต้องพัดลมเสียหรือเปล่านะหรือหม้อน้ำแตกหรือเปล่าโดนชนจนหม้อน้ำแตกหรือเปล่านะครับแล้วก็นี่ครับคันหน้าคือตรงนี้เห็นไหมครับที่มันมีโค้ดอะไรห้าสามหนึ่ง สามหนึ่งอะไรเนี่ยอันนี้คือโค้ดของคันหน้าถ้าเราเปิดเจอมันเรียบๆนะครับแสดงว่ามันเอาคานปลอมมาใส่ รถอาจจะเจออุบัติเหตุแบบเนี้ยเดิมแน่นอนนะหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับพวกน็อตฝากระโปรงน็อตซอกต่างๆเนี่ยเดิมทุกจุดเดิมทุกจุดและตรงนี้นะครับไม่ได้เก่าไปแล้วก็ไม่ได้ใหม่ไปนะครับแบบนี้ของเดิมของแท้นะครับเนี่ยมีรอยตามการใช้งานปกติถ้าเปิดมาเจอใหม่กิฟเนี่ย สันนิษฐานเลยว่าหนูกัดหรือเปล่านะครับเพราะตรงเนี้ยหนูถ้าไปจอดผิดที่นะครับหนูเข้ามากัดมันจะกัดตรงนี้ก่อน นะครับแล้วก็กัดสายไฟนะทำให้ผมมองว่าเครื่องยนต์เนี่ยสายไฟมันอาจจะไม่เดิมแล้วนะถ้าเราเจอตรงเนี้ยใหม่กิฟก็ ก็ต้องเอะใจนะหรือเจอไม่มีนะครับก็ต้องเอะใจเหมือนกันแต่คันเนี้ยนะครับสภาพเดิมนะครับเหมือนตอนเอ่อเขาเรียกว่าตามการใช้งานนะตามระยะมันจริงนะครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆนะซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังอยู่ครบๆเลยนะคันนี้ไม่มีรอยทำไม่มีรอยโดนมาอย่างแน่นอนฟันธงนะครับสามกลหกสิบเอ็ด ใครสนใจรีบ add ไลน์หาผม ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด ปลายปีนะผลิตเดือนตุลานะครับปลดระวางมาจากปตทนะครับ ห้า ปีพอดี สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า สนใจคันนี้นะครับ รีบโทรหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะรถสวยซื้อได้รีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองแล้ว อยู่ที่คุณแล้วครับตัดสินใจนะ อันนี้วันนี้ก็เหมือนมาแจ้งข่าวสารด้วย แล้วก็มารีวิว สามกลหกสิบเอ็ด คันนี้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ